สวัสดีครับพบกับผมจินยานะครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า จักรพรรดิเด็กนะครับ ซึ่งจักรพรรดิเด็กในเกมนี้อยู่ในคลาส SSR ซึ่งกว่าจะออกมาก็ นานพอสมควร นานนี่คืออะไรไหมสุ่มกาชา ออกยากมากบางครั้งโอ้นานๆทีก็จะออกมา โอเคสรรพคุณก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็อัพได้มาราวๆนี้นะก็ถือว่ายังไม่ถึงสุด ในสุดของมันนะ พอดี ในส่วน skill ก็ปลดล็อกเส้นทางแล้วเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าบวกอะไรนะ 4,700 ผมคิดในใจน่าจะบวกเลือดกับอะไรอีก 30% ส่วน skill 1ก็คือโจมตีธรรมดา 120% บวกอีก 75 เอ้ยบวกอีก 750 ผมพูดผิดขอโทษ ส่วน skill 2นั้นจะเสีย2ลูกไฟนั้นจะทำการโจมตี แถวหน้าทั้งหมดนะครับแถวหน้าที่ว่าเป็น3ตัวทั้งหมดเลย และมีโอกาส 50% ในการติด stun เลยนะบอกไปก่อนติด stun อ่ะ โอเคนะ ส่วนข้อดีของตัวนี้ก็คือจะมี skill ทีมด้วย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะบวก การป้องกันหรืออะไรสักอย่างหรือพลังโจมตีเล็กน้อยอ่ะ ก็ ทีมที่ผมใช้อยู่ก็เป็น ทีมนี้นะครับ ส่วน skill ทีมก็เป็นของจักรพรรดิเด็กนะก็ตามที่รู้ๆกัน <laughs> หรือเปล่านะ <laughs> โอเค ก็เรานี้แหละเราไปลองในโหมดประจนภัยดู ซิว่าจะเป็นยังไง พอดีนะพูดดังไม่ได้ครับตอนกลางคืน <laughs> พอดีปลดล็อกด่านโหมดยากระดับ hard ด่านล่าสุดแล้ว ก็เดี๋ยวปิดนั่นนี้ก่อน โอเคผมจะให้พี่ดำเราลุยไปก่อนแล้วกันส่วนจักรพรรดิเด็กน่าจะเป็น turn หน้า <laughs> turn หน้าเลย โอ้ นั่นแหละ ทีที่ผมเล่นเนี่ยถือว่าสมดุลดีอยู่นิดนึงนะถ้าสมมติว่าผมได้ตัว SSR ของทัตสึมากิมาเนี่ยโอ้โคตรดีเลย นี่การโจมตีธรรมดาโอ้เป็น double damage นะ <laughs> อ้าว ไป อุ้ย กลัวตายก่อนได้โชว์เนี่ย <laughs> น่าจะเป็นรอบต่อไปแล้วล่ะ มาเอาใหม่ โอเคมาแล้ว ต่อยธรรมดาไปปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวเก็บโซก่อนแป๊บนึง <laughs> ไปหายไปซะ นั่นแหละ สวย เฮ้ย ลูกนี้น่าจะโชว์ก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้ นี่ skill ก็จะเป็นเรานี้ ถ้าตามหลังจะโจมตี3เป้าหมายข้างหน้านะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ไปเรื่อย ไม่นึกว่ามันจะตายเร็วขนาดนั้นนะ <laughs> เอาละจังหวะนี้ติดสตันให้หน่อยเถอะ นี่สามเป้าหมายนั่นแหละ ไม่ติด น่าเสียดายน่าติดนะโทษดีเลยได้ดูสรรพคุณ 50% หน่อย 50% ก็ยังติดยากเลย โอเคไปเลยจีนอส มาโอเคไปเลยพี่เบิ้มตีไป ปิดฉากไหม ตีธรรมดาดูดินั่นแหละ ต่อยไปทีหนึ่งก่อน จากนั้นพายุ เอาหน่อยเถอะจะ สตันเถอะสตันเถอะสตันหน่อยเถอะ ติดไหมไม่ติด ไป เท้าฟาดเข้าไปโอ้ไม่โอ้เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไป สตัน นั่นแหละเห็นไหมนี่แหละ 50% จะติดสตันอย่างนี้ ติดยากมากเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเคไป ติดสตันติดสตันให้หน่อย ติดสตันให้หน่อยขอร้อง นั่นแหละสวยอะโตมิกต่อเลย นั่นแหละสวย ติดหมอกดำทั้งหมดก็สวยเลยดิ นั่นแหละ จัดไป นั่นแหละ อ้าวยังไม่ตายอ่ะนั่นแหละตายแล้ว โอเคโอเค มาถึงบอสแล้ว ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวดาที่ดีมากเลยนะถ้าซึมากิถ้าได้มาเนี่ย เพราะ skill แกนี้ เรียกตึกลงมาพัง ศัตรูฝั่งตรงข้ามนี้ น่าจะอยู่กับ5ตัวมั้งถ้าจะไม่ผิด แล้วทำ กระดูกหักด้วยโอ้ดีไม่ดีโอตีโอกาส หักกระดูก4ตัวโอ้โคตรแรง ถ้าได้มานี่จำเลย เกตตัดไปหนึ่งครั้ง ฟันไป อ่ะถอยไป อ่ะรออย่างเดียวรออย่างเดียวรอสวน พี่มืดเราเนี่ยมันต้องใส่อะไรวะถึงจะถึกหน่อย ต้องหาทางโอ้ยจะตายจะตายจะตาย ใจเย็นใจเย็นห่วย <laughs> ไม่ไหวแล้วต้องรีบเอาทัศมากิ ลงให้ได้ เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ น่าจะไม่ได้ดาวเต็มหรอกตานี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้ตัวใหม่โอ้ เรียบร้อย ไปแล้วจักรพรรดิเด็กนี่แหละ ความโกง ติดไหม ไม่ติดว่ะ เอาติดหนึ่งตัวโอ้ชิบหาย มันถึกกันจัง ชิบหายแล้ว โอ้โหตัวเก่ง โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยตัวเก่งโอ้โหจบกัน โหดอะไรไม่โหดมาโหดหนาสุดท้าย เดี๋ยวไปลองโหมดสุดท้ายแล้วกันโหมด ของแล้วกันหาของ โอเค ตอนนี้เลเวล บอสชั้นที่6 40เปิดก็เอาอันนี้แหละ ไป let's go ไปเลยพี่บึ้ม นั่นแหละสวย ตีธรรมดาก็แรงนะบอกไว้ก่อนนะ ปึ๊บ link skill ไม่มี ถ้าเมื่อกี้ไม่ตายน่าจะเป็น combo ตีสวนอีกรอบหนึ่งอะ <laughs> เอาละพายุไป เกลียดเทงงูชิบหายเลย ถ้าเป็นไปได้ต้องรีบกำจัด นั่นแหละดีสวยที่สตัน ไปเลย นั่นแหละรอบที่3มารอบสุดท้าย ต้องหาทางกำจัดไอ้2ตัวหน้าให้มันหายไปก่อนต้องรีบแล้ว มา โอเค สวย อยากลองนั่นแหละสวยตายจบ โอ้โหได้รองเท้าโอ้โหได้แตะอันนี้มาอีกสวยเลย ก็ประมาณคร่าวๆก็ราวๆนี่นะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหวือหวามากสำหรับตัวนี้ แต่แค่ดีแค่ว่า skill มันติดยากนิดหน่อยแต่ skill หลีกมันดี <laughs> ก็เขาก็ใช้กันเยอะกันอยู่นะตัวละครนี้ถือว่ามีประโยชน์อยู่ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกแค่ อุปกรณ์เท่านั้นนะ ส่วนลิงก์ตัวละครอื่นก็ยังไม่ปลดล็อกว่ายังไม่มี <laughs> ส่วนตัวที่ผมเน้นปั้นสุดน่าจะเป็นอะโตมิก เพราะมันดีสุดๆแล้วมันตีหมู่อะ <laughs> โคตรหมู่อะ นี่ปลดล็อกไปเยอะแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็กด ไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผมครับจุ๊บ